สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่แกะของขวัญนะครับ โอ๊ตก็ได้รับของขวัญจากคุณแม่นะครับของอีวา ก็เป็นของขวัญอะไรเนาะลองมาแกะดูนะครับ สีชมพูในกระดาษสีชมพู ว้าว เป็นแก้วนะครับ
Något kanske på bordet.
แก้วหมี หมีขาว ว้าว น่ารัก
Nej, så att de kunde ju kanske nästan tog hela bordet.
มีนอร์เวย์
Men
ว่าแล้วก็จะใช้เลยนะครับวันนี้ ใช้แล้วก็เอากลับบ้านเมืองไทยด้วยนะครับ นี่ เป็นหมีขาวนะครับ น่ารักจังเลยนะครับ เข้ากับบรรยากาศนอร์เวย์แบบนี้นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ก็สังสรรค์กับครอบครัวนะครับ ข้างนอกอยู่ที่ระเบียงกันนะครับ วันนี้เราก็พักเบรกกำลังทำบาร์บีคิวกันนะครับ ชอบไหมควรเหมือนกันไหม You and me same
ใช่ น่ารัก
เหมือนของควรนะครับ ก็วันนี้ก็มีเพื่อนบ้านมาเยอะเลยนะครับ จอดรถอยู่ด้านหน้านู้นนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ แค่ดีใจนะครับที่ได้รับของขวัญของวันนี้นะครับ เป็นของที่ระลึกแล้วจะได้เอากลับไปประเทศไทยด้วยนะครับ แล้วก็จะใช้ดื่มกาแฟนะครับ ดื่มกาแฟลุงพลนะครับ <laughs> ก็เป็นแก้วสีขาวนะครับ ก็เป็นที่ระลึกจากประเทศนอร์เวย์นะครับ ก็ตอนนี้กำลังจะเตรียมทานอาหารกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาพบมาเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ
Probably will be good, but we just have to take all of.
Okay.
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
Just put it on the